กระสอบเหมือนเป็นกระสอบทรายเนี่ย
ของดี
เดี๋ยวเราก็จะแกะมันออกมานะครับ
โทโก้กับของเล่นใหม่ของเขา เฮ้ย เหมือนจะติดใจตัวนี้ สิงโตเจ้าสิงโตผู้น่าสงสาร เจอเจ้าหมาหน้าทะเลนแทะ กัดตูดแล้ว
นี่แหละ
อันนี้โทโก้ก็ได้กลิ่นอาหารเขาแล้วนะฮะ นี่เข้าแผนแล้วละครับ นี่แหละครับ ไอ้ที่เราให้ฝึก
ไม่เหยียบฉี่
ฝึกการใช้ฟัน
ไม่ได้ไม่เหยียบ
นี่ฝึกการใช้ฟันของโทโก้นี่ เฮ้ย อาหารมันอยู่ไหนเนี่ย กลิ่นก็อยู่ในนี้นี่นา ทำไมกัดเท่าไหร่ก็กัดไม่ได้วะ เฮ้ย
ก็อ๋อเดินทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย ใกล้แล้ว กัดอะไรกัดจนดังแก๊ดแก๊ดเลยเหรอโทโก้
ช่วยกัน นี่คือความความว่าช่วยนะครับ
อ่านั่นคือ
เฮ้ย อะไรอ่ะแกะออกมาครับมาดูว่าจะมีอะไรนะ นึก เอ้ยเอ้ยเฮ้ยทุกคนครับนี่มันก็คือที่นอนหมา
ใช่ที่นอนแล้วเป็นที่นอนกันน้ำด้วยคือเวลาที่มันฉี่หรือมันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เลอะ
เป็นนะมันคล้ายๆกับที่นอนเด็กเบบีเลยนะ
อ่ามันก็เหมือนเบบีอะลูก
เฮ้ย
นุ่มไหม
ดูมาให้นอนหน่อย
เฮ้ยนุ่มนะน่านอนเลยใช่ไหม
โอ้แล้วโจโก้ก็เข้าไปแล้วครับทุกคน
อ่า โอเคโทโก้นี่คือที่นอนของโทโก้นะครับนี่ที่นอนเอาไว้นอนเอาไว้กัดเลยนะ เอาไว้นอนโทโก้
อ่า
ที่นอนนี่เป็นงับไป อ่าให้มันนอนอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ให้มันติดด้วยจึ๊บนี่ครับ
อ่า
แต่มันก็ยังกัดอันนี้อยู่ดี
อ่านี่คือที่นอนของโทโก้นะครับ
อ่าพอดีตัวมันเลยครับเฮ้ยแต่ที่นอนนุ่มจริงเมื่อกี้ผมไปนอนมาแล้ว
เอาตุ๊กตาด้วยคิวเอาตุ๊กตาครับเป็นเพื่อนเขา
นี่ครับเพื่อนเขา ผมจะเอาไว้ตรงนี้นี่
เขาจะได้ไม่ต้องกัดที่นอนไง
ใช่ครับต้องกัดตุ๊กตาเพื่อนเขาแทน
ใช่เขาจะได้รู้ว่าไหนคือที่นอน
ผมว่าเอานี้ไปใกล้ๆหน่อยดีกว่ามันอาจจะกัดไม่โดน
โอเคครับนี่ก็คือโทโก้เขาได้ที่แล้ว นี่ก็คือที่นอนและของเล่นของน้องโทโก้แล้วก็เพื่อนสิงโตของเขานะครับ
ใช่ครับนี่
โอเคงั้นต่อไปนี้ตอนดึกๆ อีคิวกับเลบอนก็ไม่ต้องคอยลุกขึ้นมาเล่นกับเขาแล้วเนาะ
ใช่มันอาจจะมีเพื่อนสิงโตแล้วก็นี่ครับเจ้านี่ครับตัวหลอกล่อมันครับ
ใช่หวังว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มันเล่นตอนดึกเพราะโทโก้เนี่ยตีสองตีสามเขาต้องมากัดขามางับขาเพื่อจะให้เราไปเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่เพื่อปลุกเราก็หวังว่านี่ครับเพื่อนสิงโตจะช่วยเราได้นะช่วยเราหน่อยนะเจ้าตุ๊กตาน้อย
โอเคเลบอนก็มานอนเฝ้าโทโก้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้เล่นกับโทโก้เลยเพราะหลับเลย
<laughs> หลับอย่างเดียว <laughs> ไม่ช่วยอะไรแถมฉี่ละคันด้วย
เพราะว่าโทโก้ฉี่ราดนี่คือโทโก้ฉี่ราดเหรอ ใครฉี่เลบอนฉี่เปล่า
ผมไม่รู้ตัว
อ๋อไม่รู้ตัวโอเคครับ แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องมาเล่นกับโทโก้ตอนดึกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคนี่เขาได้ของเล่นแล้ว สมาชิกใหม่ของเราก็คือเจ้าโทโก้นะครับ
ใช่ครับเจ้าโทโก้น้องใหม่ของเรานะครับนี่
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะพยายามอัปเดตโทโก้เรื่อยๆถ้าเพื่อนๆชอบโทโก้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้เราทำคลิปกับโทโก้อีกอยากให้ถ่ายคลิปโทโก้ก็บอกเรามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้มันก็อุ้ยมันชอบมากอะเพราะว่ากลิ่นอาหารตอนนี้หอมมากนะผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยหลุดเลยกูแรงเยอะจริง เขาแปะไว้แน่นนะเนี่ยโทโก้ทำไมมันหลุดอย่างเงี้ย
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโทโก้บ๊ายบาย
บ๊ายบายโทโก้ มองกล้องด้วย
โทโก้